อัดคลิปดีใจที่เลิกกับเบลล่ารานีโพสต์แล้วเวียร์ ศุกลวัฒน์เคลื่อนไหวหลังเห็นคลิปของลีน่าจังจากกรณีที่นางเอกดังอย่างเบลล่ารานีแคมเปญนั้นได้ปิดฉากรักจบความสัมพันธ์กับพระเอกดังหน้าเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังคบกันมายาวนาน 9 ปีท่ามกลางชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นเรื่องราวดังกล่าวจนเป็นดราม่ามาหลายสัปดาห์และในเวลาต่อมาลีน่าจังสวนกระแสฟาดยับอดีตคู่รักพระนางเบลล่ารานีสมควรแล้วที่เลิกกับเวียร์ ศุกลวัฒน์โดยลีน่าจังนั้นได้อัดคลิปวิดีโอแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวประเด็นดราม่าดังกล่าวเลิกกันนะดีแล้วเบลล่าเขาสมควรได้ผัวแบบมีกิจการแบบชมพู่อารยาที่รวยเป็นหมื่นล้านแล้วเวียก็เคยคบกับแพนเค้กตั้งหลายปีเขายังเลิกกันเลยแพนเค้กยังไปเอานายตำรวจเลยมีโอกาสเป็นคุณนายฉันดีใจเลยเบลล่าเขาทั้งสวยทั้งรวยทั้งฉลาดทั้งเก่งนางสมควรได้สามีดีเหมือนกับชมพู่อารยาอย่างนั้นนะวาสนาดีฉันดูแล้วเขาไม่เหมาะกันเบลล่าสมควรได้ผัวเป็นนักธุรกิจรวยดูดิวอริสราที่ว่ามีสามีเป็นคนสิงคโปร์หรือไต้หวันไม่รู้นั่นก็โชคดีผัวรวยเป็นหมื่นล้านเป็นหนุ่มที่มีกิจการอสังหาริมทรัพย์เวียเขาแก่ลงทุกวันขายไก่กับบวยก็เจ๊งขายไก่ทอดเขาไม่เหมาะกันยินดีเบลล่าเธอสมควรได้มีสามีรวยๆเป็นมหาเศรษฐีเธอทั้งรวยทั้งเก่งเบลล่ารวยนะมีตังเป็นพันล้านจะบอกให้รู้ไว้แล้วนางใจบุญด้วยชอบทำบุญชอบช่วยเหลือสังคมนางสมควรได้ผัวรวยๆแบบชมพู่อารยาเวียแก่แล้วไม่รู้จะเป็นพระเอกได้อีกกี่ปีต้องบอกว่าล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังตัวแม่ลีน่าจังอัดคลิปดีใจที่เลิกกับเบลล่ารานีซึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์รูปภาพแต่งงานที่ผ่านมาทางอินสตาแกรมส่วนตัวและระบุข้อความว่าบอกเลยว่าแต่งอะไม่ค่อยเหนื่อยเต้นอะเหนื่อยกว่าเยอะเลยขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากใจเราสองคนนะครับไว้จะค่อยๆลงรูปเรื่อยๆนะเพียบ